สิ้นฉลอง ภักดีวิจิตรผู้กำกับมือรางวัลวัย 93 ปี หลังป่วยรักษาตัวมานาน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาฉลอง ภักดีวิจิตรผู้กำกับมือรางวัลวัย 93 ปี ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 13 กันยายน 2567 เวลา 15:30 น.คนใกล้ชิดได้แจ้งว่าได้เสียชีวิตแล้วด้วยโรคชราหลังป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยภาวะน้ำท่วมปอด ซึ่งจะมีการเคลื่อนศพพรุ่งนี้วันที่ 14 กันยายน 2567 จากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร โดย Facebook แอดตลาดภูได้ระบุว่า วันที่ 13 กันยายน 2567 ขอกราบลาคุณอาฉลอง ภักดีวิจิตรผู้กำกับคนแรกของวงการบันเทิงที่แอดตลาดภูได้รู้จักเมื่อ 50 กว่าปีก่อนที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักข่าวบันเทิงอย่างเต็มตัว ขอให้ดวงจิตของคุณอาขึ้นสู่สวงสวรรค์บนชั้นทิพย์วิมานนะคะ สำหรับประวัติของฉลอง ภักดีวิจิตรหรืออาฉลอง เกิดวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2474 หรือชื่อจริงว่าบุญฉลอง ภักดีวิจิตรเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และผู้กำกับละครโทรทัศน์ชาวไทย มีฉายาที่วงการภาพยนตร์ขนานนามให้ก็คือเจ้าพ่อหนังแอคชั่น มีผลงานกำกับภาพยนตร์ไทยอย่างเรื่องทอง เรื่องทองสอง ฉลองได้นำเอาดาราฝรั่งต่างชาติมาร่วมงานเช่น เกล็กมอริส คริสทอป ชายงามออสเตรเลีย แจนไมเคิลวินเซน คริสโตเฟอร์มิชชั่น ลิโอเวียฮัสซี และนางเอกหนังเวียดนามเถิมถุยหัง ทางด้านงานละคร ฉลองเป็นผู้บุกเบิกละครแนวแอคชั่นของทางช่องเจ็ดสี คือระยะ นำแสดงโดยพีททองเจือกับฉัตรมงคลบำเพ็ญ และยังมีผลงานกำกับละครอย่าง ดาวคนละดวง รักซึมลึก อังกอร์ ทองห้า ล่าสุดขอบฟ้า ฝนใต้ มาทาดอร์ อังกอร์สอง เหล็กไหล ฝนเหนือ ชุมแพ ทองเก้า ผ่าโลกบันเทิง เสาห้า นักฆ่าขนตางอน อุบัติรักเกาะสวรรค์ เสาห้าตอนทับทิมสยาม พ่อตาปืนโต ดุจตะวันดั่งภูผา เลือดเจ้าพระยา แข่งรักนักซิ่ง หวานใจนายจิตระเบิด ทองสิบ ทิวลิปทอง พ่อตาปืนโตตอนหลานข้าใครอย่าแตะ มีใครเคยได้รับชมละครเรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ ฉลอง ภักดีวิจิตรได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้กำกับภาพยนตร์ ประจำปีพ.ศ. 2556 และเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ฉลอง ภักดีวิจิตรได้ถูกบันทึกลงในบันทึกสถิติโลกกินเนส ว่าเป็นผู้กำกับการแสดงที่มีอายุมากที่สุดในโลก อายุวันที่จดสถิติคือวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2565 คือ 90 ปี 297 วัน ฉลอง ภักดีวิจิตรเป็นบุตรคนที่ 4 จากทั้งหมด 5 คนของรองอำมาตย์โทพุทธ ภักดีวิจิตรซึ่งรับราชการในกองแบบแผนกรมรถไฟหลวงกับมารดาชื่อลิ้นจี่ เข้ารับการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม พี่น้องทุกคนล้วนอยู่ในวงการสร้างภาพยนตร์ทุกคน ได้แก่ วิจารณ์ ภักดีวิจิตร เขียวหวาน ภักดีวิจิตร และวินิต ภักดีวิจิตร และนอกจากนี้ยังมีน้องชายของพุทธ ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของเขา คือสด ภักดีวิจิตร หรือสดศรีบูรพารม ซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ส่วนพี่ชายอีกคนบุญศรี ภักดีวิจิตร ทำงานการรถไฟแห่งประเทศไทย อดีตวิศวกรกำกับการแผนกปรับประแจและเครื่องมือ กองโรงงานบำรุงทาง ฝ่ายการช่างโยธา ฉลองเริ่มเห็นการทำงานด้านภาพยนตร์ของครอบครัว ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามจนถึงม.6 จากนั้นสำเร็จการศึกษาระดับเตรียมอุดมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนอำนวยศิลป์ ฉลอง ภักดีวิจิตรสมรสกับสุมน ภักดีวิจิตรเมื่อปีพ.ศ. 2509 มีบุตรด้วยกัน 3 คน คือเฉิด กัน และบุญจิรา ภักดีวิจิตร แต่ภายหลังสุมนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2557 และปลายปีหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตนั้น ฉลองได้สมรสใหม่กับพิมพ์สุภักอินทรีย์วัย 38 ปี โดยเข้าพิธีแต่งงานที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม หลังจากที่ทั้งสองคนคบหากันตั้งแต่เดือนสิงหาคมในปีเดียวกัน ทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณอาฉลอง ภักดีวิจิตรณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ